ปิดท้ายกันที่ข่าวข่าวความเคลื่อนไหววงการโลกแห่งความเร็วกับทีมรถแข่งของเฉินหลงครับจะมาร่วมในรายการเอเชียนเลอมังส์ซีรีส์ที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับในช่วงของต้นปีหน้าครับ เป็นศึกมอเตอร์สปอร์ตรูปแบบ endurance โหดครับแข่งขันกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขับกันแบบไม่หยุดเลยนะครับกับรายการเอเชียนเลอมังส์ซีรีส์สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สนามที่ สาม ของฤดูกาลจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ หกถึงแปด มกราคมปีหน้าที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับไฮไลท์ของการแข่งขันก็คือทีมนี้แหละครับทีมของเฉินหลงครับก็คือทีมแจ็คกี้ ชาน ดี ซี เรซซิ่ง ครับที่เข้ามาสู่ร่วมกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัวส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ถึง สอง รุ่นครับก็คือรุ่น แอล เอ็ม พี ทู และ แอล เอ็ม พี ทรี ครับตอนนี้หลังจากแข่งขันไปแล้ว สอง สนามแรกทีมแจ็คกี้ ชาน ดี ซี เรซซิ่ง รั้งตำแหน่งผู้นำบนตารางของรุ่น แอล เอ็ม พี ทู ส่วนรุ่น แอล เอ็ม พี ทรี ครับผลงานก็ถือว่าไม่เลวครับอยู่ที่อันดับ สอง ของตารางคะแนนรวมครับบอกว่าบ่อยครั้งครับเฉินหลงนั้นจะเดินทางไปให้กำลังใจและผลงานของลูกทีมอย่างใกล้ชิดถึงขอบสนามในการแข่งขันเท่ากับว่าในช่วงหลังจากปีใหม่ครับวันที่ หกถึงแปด มกราคมก็มีโอกาสของแฟนๆโลกความเร็วชาวไทยจะได้เห็นเจ้าของทีมนักบู๊อาจจะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์กันด้วยครับ ตอนนี้ก็ฐานะค่อนข้างร่ำรวยครับหลังจากที่กอบโกยได้จากการแสดงครับก็มาเป็นบรรยากาศมาเป็นเจ้าของทีมร่วมนะครับในทีมแจ็คกี้ ชาน ดีซี เรซซิ่ง แล้วก็ผลงานนั้นก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวครับ